สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Xchess Gamer กับเกม Horizon Walk วันนี้ผมก็จะมาทำรีวิวตัวละคร Kalina แม่สาวเอลหนองน้ำ แอล เอส ที่ เกมแจกให้กับผู้เล่นทุกคน ตามเนื้อเรื่อง ซึ่งเป็นตัวละครที่เก่งในระดับต้นๆของเกมเลย เราไปดูกันว่าตัวละครของ skill เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เรามาดูในเรื่องการเติบโตของตัวละครก่อนว่าการเติบโตของตัวละครเนี่ยเป็นไปทางไหน ในทางด้านการเติบโตของตัวละครของ Kalina เนี่ยจะเติบโตไปที่ทาง Agility เยอะ ซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะมีค่า เอ พี Recovery สูงกับตัวค่า Evasion สูง ซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสายหลบหลีกที่ เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยในการที่จะเอาไว้ใช้ยืนแท้งหรือยืนค้ำในการล่อเป้าให้กับทีมได้ ไปดู skill ว่า skill เนี่ยมีอะไรมั่ง skill แรก skill basic Half Art skill นี้จะใช้ เอ พี สามสิบ ก็จะเป็นโจมตีด้วยด้วยดาบทำ damage เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ของค่า Melee Attack เป็นประเภท damage slash อันนี้ในเลเวลสาม damage ก็จะมีแค่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น skill ตี basic ธรรมดาไม่มีอะไร มาดูกับ skill passive ตัว Hunter on the Wild ในเลเวลหนึ่ง จะเพิ่ม speed ให้เลย สิบ หน่วยทันทีกับ skill ตัวนี้แล้วก็เมื่อเราทำการโจมตีเนี่ย จะได้รับ buff ค่า Evasion เพิ่มขึ้นอีก สามร้อยจนกว่าจะจบ turn ของตัวเอง ก็คือในที่นี้ Evasion เพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือจาก base ของตัวละครเราก่อนลงสนาม อย่างเช่นถ้าเรามี base Evasion อยู่ที่ หนึ่งร้อย เมื่อเราทำการโจมตีมอนไปเนี่ย เราจะได้ค่า Evasion เพิ่มขึ้นอีก สามร้อย ก็คือจะเป็น สามร้อย บวก หนึ่งร้อย ที่เรามีก็จะเป็นค่า Evasion สี่ร้อย ซึ่งแต่ว่าจะส่งผลแค่จนจบ turn เท่านั้น วิธีใช้ในกรณีนี้คือเมื่อเราต้องการตีบอสหรือตีมอนที่เราต้องการ บังคับให้มอนตัวนั้นหรือบอสตัวนั้น counter attack เรา เราก็จะโจมตีแล้วเราก็จะได้รับ buff ค่า Evasion ขึ้นมาเพื่อทำให้บอสเสียหรือมอนเสียการ counter attack ฟรีๆไป แล้วก็ในส่วนเสริมของ Melee Attack จะเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนระยะทางของการเดินเรา ระยะเดิน ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเพิ่ม damage ของ Melee Attack ให้ได้มากสุดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ในระยะการเดิน สิบ เมตร ซึ่งจะส่งผลกับแค่ Basic Attack เท่านั้น อ่า ตัว skill อื่นเนี่ยจะไม่ส่งผล ส่งแค่ตัว Basic Attack เท่านั้น แล้วก็มาดูกับ skill ใช้งาน Assault ใช้ เอ พี หกสิบ เมื่อเราเดินเข้าไปตัว skill ตัวเนี้ยจะทำให้เราสามารถกระโดดไปในทิศทางที่เราเลือก พร้อมกับทำ damage เป็น damage slash เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า melee attack เรา ใส่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในรัศมีวงกลม ระยะ หนึ่งจุดสาม เมตร แล้วก็ skill ตัวเนี้ยเมื่อเราใช้งานแล้วใส่เป้าหมายเนี่ยจะ ห้าม counter attack กลับมา ไม่ได้อ่าจะเป็นคนละส่วนกับการที่เป็น buff ห้ามมอนเคาน์เตอร์อ่าแต่ว่าตัว skill เนี่ยคือเราใช้แล้วมอนถ้ามอนยังสามารถเคาน์เตอร์ได้เนี่ยมอนก็จะไม่เคาน์เตอร์แต่ว่ามอนก็จะไม่เสียตัวตัว stack ของการเคาน์เตอร์นะ ตัวนี้ไปดูกันกับ skill ต่อไป skill เป็น skill ใช้งาน Signature Blade of Tyranny ใช้ เอ พี เก้าสิบ cooldown สอง turn skill ตัวนี้ในเลเวลหนึ่งจะมี damage ทำอยู่ที่ Melee Attack สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรา ทำ damage โจมตีเป็นวงกลมในจุดที่เลือก เป็นวงกลมรัศมี สองจุดห้า เมตร โจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในวง แต่ว่า skill ตัวนี้มอนสามารถเคาน์เตอร์กลับได้ ตัวละครตัวนี้ skill ใช้งานของเขาอาจจะดูไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ แต่ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นตัว Passive Passive ของเขาแต่ละ skill เนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นมากในการที่ เป็นตัวแท้งสายหลบหลีกให้กับทีม ด้วยความที่ว่าตัวละครเป็นตัวละครคอร์สน้อยเลยทำให้เราสามารถใส่แค่ตัวเดียวก็ได้ แล้วก็เอาที่เหลือคอร์สที่เหลือไปลงกับตัว damage หรือตัว sup มาดูกับ skill passive สุดท้าย Survival Expert skill นี้ ไม่ใช้ เอ พี แต่ว่าจะทำงานหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ skill ก็คือเมื่อเราโดนรับ damage จนถึง Fatal Damage จนเลือดหมด เราตัวละครเราจะถูกล็อกค่าเลือดไว้ที่ หนึ่ง แล้วก็จะได้ค่า เอ พี เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยห้า หน่วย อ่าก็จะเป็น skill การตาย หนึ่ง ครั้ง โดยมีเลือดเหลือ หนึ่ง เรามาดูกันในส่วนของตัว Unique Trait แล้วก็ General Trait กัน ในส่วนของ Unique Trait เนี่ย จะมี Personal เนี่ยเป็น Obedient ซึ่งจะเป็นใช้งาน skill Level หนึ่ง Passive Obedient Obedient เนี่ยจะให้ ตัวละครตัวเนี้ยถ้าเกิดลงกับตัว เอ็ม ซี ของเราเนี่ยจะได้ค่า Melee Attack เพิ่มขึ้นเลย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวละครเนี่ยจะให้ค่า Melee Attack กับตัวของ เหล่าพวก Swamp Ranger ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเหล่าพวกตัวละครที่ อ่าเป็นพวกตัวละครหมวกกันน็อกที่เป็นพวกตัว Mercenary พวกนั้นที่ว่าเป็นพวกเผ่าพันธุ์ Swamp Ranger อ่าก็จะได้ Melee Attack เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวของ Obedient Racial เป็นเผ่าพันธุ์ก็คือ Swamp Elf trait ตัวนี้จะให้ Starting เอ พี เลย สิบ หน่วย แล้วก็จะให้ speed ตัวละคร สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ speed เยอะมาก ในการเคลื่อนที่ของ ตัว Kalina เนี่ย การย้ายจุดไปจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยจะใช้ เอ พี น้อยมาก เนื่องจากตัวละครเป็นตัวละครที่มี speed สูงมาก เลยทำให้ตัวละครเนี่ยสามารถย้ายจุดเล่นได้ง่าย ไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับ การเดินที่ว่าจะใช้ เอ พี เยอะหรือเปล่า มาดูกันในส่วนของ Special Double Down Double Down เนี่ยจะเป็น skill ใช้งาน Level สาม Passive By All Heart By All Heart เนี่ยจะเป็น skill ที่ ทำให้เราสามารถกดใช้ skill ได้ จะเป็นถ้าเราดูในหน้าของตัวละครปกติเนี่ยจะไม่มี skill แต่ว่าถ้าเราเข้าไปในการต่อสู้เนี่ย จะมี skill ให้เรากดใช้เป็น skill By All Heart skill By All Heart เนี่ย จะเป็น buff ให้ตัวละครเรา สี่รอบ โดยที่ buff By All Heart เนี่ยจะทำให้เราสามารถเพิ่มค่า เอ พี Recovery สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้ค่า Evasion เนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่ง buff ตรงนี้แหละเป็น buff ที่โหดมากเพราะว่า เป็น buff ที่ให้ค่า Evasion สูงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก base ของเรา ถ้าเรายิ่งทำ base ของค่า Evasion ได้เยอะ ค่าของ Evasion Increase ที่เพิ่มจาก skill ของ By All Heart เนี่ยก็จะเยอะตามไปด้วย แล้วก็ตัวส่วนของ Affection เนี่ยผมยังทำไม่เต็มแต่คิดว่าน่าจะได้เป็น Melee Attack ส่วน trait ฝั่ง trait ฝั่งขวาเนี่ย General Trait เนี่ย General Trait เนี่ยน่าจะแบ่งเป็นหลักๆ น่าจะเป็นสองสาย ก็คือจะเป็นสาย damage กับสายหลบหลีก เพราะว่าตัวละครเนี่ย เราน่าจะโดน fix จากตัวของอาวุธว่าเราจะใช้ trait ไปทางไหน คือเราสามารถทำ trait ไปทางสายหลบหลีก โดยใช้อาวุธประจำตัวก็ได้เช่นกัน หรือว่าเราจะทำ trait ฝั่งขวาเป็นเป็น trait สาย damage เล่นกับอาวุธประจำตัวก็ได้เช่นกัน ซึ่งนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะทำ trait สายไหนกัน มาดูกันในส่วนต่อไปของส่วนอาวุธแนะนำ ของตัว Kalina ว่า อาวุธอะไร ใช้อาวุธอะไรดี ตัวของ Kalina ก็จะใช้อาวุธเป็น Twin Hand อ่า Twin Twin Sword ก็คือดาบคู่ ซึ่ง ก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันในเกมนี้ดาบคู่ที่ ที่เอ่อ น่าใช้สำหรับตัวของ Kalina ในส่วนของอาวุธที่แนะนำลำดับแรกเลยก็คือตัวของ Tyrant Edge เป็นอาวุธประจำตัวของตัว Kalina ตัว Tyrant Edge เนี่ยที่เลเวลหกสิบเนี่ยจะให้ค่า Melee Attack อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด หน่วย แล้วก็ให้ค่า Critical Hit Rate เนี่ยอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่ง ค่อนข้างเยอะเลยสำหรับ ตัวของคนที่อยากจะทำตัว Kalina สาย damage เนี่ยก็ Tyrant Edge เนี่ยก็แนะนำเลย ซึ่งมาดูที่ Unique Skill กันของตัว Tyrant Edge Unique The Edge Runner ตัว Unique Skill ของอาวุธชิ้นนี้ก็คือจะให้ผล Life Steal สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยของ damage ที่ทำได้ แล้วก็เมื่อเราโดนมอนโจมตีเนี่ย หรือบอสโจมตี ตัวละครจะหันหน้าไปหามอนที่โจมตีเลย เพื่อเลี่ยงเป็นตัว Weakness Attack ที่มอนจะทำใส่เรา แล้วก็เมื่อเราหลบหลีกได้เนี่ย จะได้ slash boost slash boost increase เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์สามารถ stack ได้ สาม ครั้ง ไม่มีหมด ไม่มีหมดอายุ ก็คือสามารถ stack ได้มากสุดอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อเราโจมตีเนี่ย ค่า critical damage จะเพิ่มขึ้นตามระยะทางที่เราเคลื่อนที่ใน turn นั้นนะครับ ก็คืออย่างเช่นเราย้ายจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งที่มีมอนอยู่ ถ้าในระยะทางนั้น damage critical เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามระยะทางที่เราเดิน มากสุดที่ หก เมตร ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของที่เราจะได้ critical damage แล้วก็ตัว signature ของ Kalina ที่ใส่อาวุธชิ้นนี้ Persistent เมื่อเราทำการหลบหลีกเนี่ย เราจะใช้ skill ตัวของ Blade of Tyranny ซึ่งตัว skill ของอาวุธตัวนี้ที่บอกว่าใช้ตัว Blade of Tyranny เนี่ย จะใช้แยกกับตัว skill cooldown ของตัว Kalina เอง แล้วก็จะ buff ผลของตัว Survival Expert ให้ด้วย เกี่ยวกับตัวเมื่อเราโดนโจมตี แล้วเราเหลือเลือดหนึ่งเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นเราจะได้เลือดคืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ทันทีเลยของ max เลือด มาแนะนำในอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวของ The Crimson Executioner ตัวนี้ใช้ได้แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่าตัวของอาวุธเนี่ยให้ Weapon Melee เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด หน่วย Critical Rate เนี่ยให้เยอะกว่าอยู่ที่ สี่สิบเก้า เลย แต่ว่าตัวของ Unique Skill เขาเนี่ยจะเพิ่ม Pierce Boost ให้ ยี่สิบ ในระหว่างการต่อสู้แล้วก็เมื่อเราทำการโจมตีเนี่ย ค่า Melee Attack เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามระยะทางที่ตัวละครเนี่ยเคลื่อนที่ใน turn นี้ มากสุดอยู่ที่ สอง เมตร สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ก็คือจะเป็นเมตรละเมตรละ ยี่สิบ เมตรละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง เมตรก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตัวเนี้ยจะ boost ให้แค่ตัวของ Melee Attack แต่ว่าตัวละครเนี้ย Melee Attack อะของตัวละครไม่ค่อยได้สูงเท่าไหร่ด้วยความที่ว่า Melee Attack เขาอะค่อนข้างต่ำเลยล่ะ ก็อาจจะ boost ได้ไม่เต็มที่ ส่วนตัวของ Signature เราไม่ต้องดูเพราะว่าไม่ใช่อาวุธประจำตัวของเขาอยู่ละอาวุธระดับ เอส เอส ที่แนะนำก็จะเป็นตัวของ Twin Fang Aizen ตัวนี้จะเป็นอาวุธที่ทางเกมเนี่ยแจกฟรีให้เราเป็นอาวุธดีในระดับหนึ่งเลย ด้วยความที่ว่าเขาจะให้ Melee Attack มาที่ หกสิบสาม หน่วยในเลเวล หกสิบ แล้วก็ให้ Max เอช พี มาที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ตัว Unique Skill ของอาวุธเนี่ยก็คือเมื่อเราทำการ Counter Attack สำเร็จ ค่า Melee Attack ที่เราจะได้เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการโจมตี Counter Attack ครั้งนั้น แล้วก็จะฮิวเลือดเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ทำได้ในครั้งนั้น ก็จะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างมี sustain สูง แต่ว่า ถ้าไปตีกับมอนที่ค่อนข้างถึกเนี่ยก็จะดูดเลือดได้น้อย เพราะว่าความสามารถในการดูดเลือดเนี่ยจะได้เลือดคืนแค่จาก damage ที่ตอนทำเคาน์เตอร์เท่านั้น แล้วตัวของ Kalina เนี่ยทำเคาน์เตอร์ได้แค่รอบเดียว แล้วก็อาวุธ เอส เอส ต่อไป Black Apple ห้าเจ็ด Thai Half ใน เลเวล หกสิบ ของตัวอาวุธชิ้นนี้เนี่ย จะให้ Melee Attack อยู่ที่ หกสิบสาม หน่วย แล้วก็ให้ค่า เอ พี Recover เนี่ยที่ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัว Unique Skill ของเขาเนี่ย Combat Optimization Offensive Type เนี่ย เมื่อเราทำการโจมตีด้วย skill ที่เป็น skill ใช้งาน จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด cooldown skill นั้นเลยทันถึงราว ซึ่งเป็น skill ที่ค่อนข้างดีแต่ว่าติดเงื่อนไขตรงที่ว่าเป็น skill ที่ค่อนข้าง อาร์ เอ็น จี เยอะ เนื่องจากว่าบางทีเราใช้ไปอาจจะไม่ได้ cooldown แต่ว่าจะส่งผลกับแค่ skill active เท่านั้น ก็จะเป็นตัวที่ใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น และกับอีกตัวหนึ่งตัวของ The Frost Hall ตัวอาวุธชิ้นนี้ในเลเวล หกสิบ จะให้ค่า Melee Attack อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด หน่วย และให้ค่า Accuracy ค่าความแม่นยำที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัว Unique Skill ของเขาเนี่ย Ice Poison เนี่ย เมื่อเราทำการโจมตีใส่ศัตรู เมื่อมีเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่าเนี่ย ก็จะทำ damage เพิ่มเติมเป็น damage น้ำแข็ง ที่มีสัดส่วนเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Melee Attack แล้วก็จะ Reduce เอ พี ของศัตรูที่โดน แปด หน่วย ตัวอาวุธชิ้นเนี้ยน่าสนใจตรงที่เมื่อเมื่อทำการโจมตีเนี่ย จะมีการ Reduce เอ พี by แปด เนี่ย อันนี้น่าสนใจลดลง แปด หน่วย แต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวของ skill เขาเนี่ยใช้ค่อนข้างยากเนื่องจากว่าจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อมอนเป้าหมายเนี่ยมีเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำได้ตามเงื่อนไขของตัวของตัว skill เขาเนี่ย ตัว skill ตัวนี้จะเป็นอาวุธที่ดีอย่างในระดับหนึ่งเลย เนื่องจากว่าเราสามารถที่จะลดค่า เอ พี ของเป้าหมาย เพื่อทำให้เป้าหมายเนี่ยเล่นได้น้อยลง เนื่องจากว่าตัวของ Kalina เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีการ boost ค่า เอ พี Recover ให้ตัวเองเยอะ ซึ่งทำให้ตัวละครเนี่ยในหนึ่งราวเนี่ยสามารถออก action ได้มากกว่ามากกว่าหนึ่งครั้ง บางทีในหนึ่ง turn เนี่ยสามารถออก action ได้แบบ สามถึงสี่ ครั้งเลย ถ้าเกิด เอ พี ของตัวละครเหลือเยอะพอ ก็จะสามารถยิ่งเราตีใส่มอนที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบ ได้บ่อยเท่าไหร่ ค่า เอ พี มอนตัวนั้นก็จะลดลงทีละ แปด หน่วยทุกครั้งที่โดนโจมตี ก็จะเป็นอาวุธที่น่าสนใจในอีกในอีกชิ้นหนึ่งเลย แต่ว่าเงื่อนไขในการใช้ก็จะยุ่งยากกว่า เราก็มาดูกันในส่วนของ stigma อ่า stigma ผมก็จะแนะนำเป็น stigma ของโซนสี่กับโซนสามที่เป็น stigma ทองกับ stigma ม่วงในการใช้ เรามาดูกันในส่วนของ stigma ทอง stigma ทองเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ได้ stigma ไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ stigma ที่แนะนำก็จะเป็นตัวของ The Thousand Mile Weaver Stigma ตัวนี้ ตัวนี้ผลสองชิ้นจะให้ค่า Melee Attack อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลสี่ชิ้นเนี่ยจะให้ผลของ Slash Boost Pierce Boost แล้วก็ Crush Boost ขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตี แต่ว่าจะเป็นแค่ในกรณีของการโจมตีที่เป็น Weakness Weakness Attack เท่านั้นก็คือการโจมตีหลัง ในส่วนของโซนสาม stigma ที่แนะนำก็จะเป็นตัวของ The Reversible Secret ตัวนี้ ตัวผลสองชิ้นของเขาจะไม่ค่อยดีสำหรับตัวละครเนื่องจากว่าตัวละครเนี่ย จะได้บวกเก้า Magic Attack ในระหว่างการต่อสู้ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้ใช้อยู่แล้วผลนี้ แต่ว่าผลของ สี่ ชิ้นเนี่ย เมื่อทุกครั้งที่เริ่มรอบของการต่อสู้ ก็คือเริ่มราวเนี่ย ตัวละครจะได้ค่า Slash Boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถ stack ได้ สี่ ครั้ง ซึ่งเราจะได้ Slash Boost เนี่ยรวมกันทั้งหมดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบที่ สี่ ซึ่งตัวเนี้ยจะมีค่าความเสถียรมากกว่า อ่า เพราะว่าเราจะได้ Slash Boost แน่นอนเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับทุกการโจมตีที่ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวของ on weakness attack ไม่จำเป็นต้อง weakness attack เราก็จะได้ slash boost เหมือนกัน แต่ว่าเราจะเสียผลของตัวผลเซตสองชิ้นไปแล้วเราก็จะเสียผลของตัว stigma ชิ้นบนไป เพราะว่ามันจะไป boost ที่ magic attack ซึ่งตัวละครไม่ได้ใช้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นตัว The Thorny Heart ตัวนี้ผลสองชิ้นจะให้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ melee attack ในระหว่างการต่อสู้ แล้วก็ผลสี่ชิ้นเนี่ย เมื่อเราทำการ counter attack เนี่ย จะได้บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ melee attack เป็นเวลาสองรอบ ซึ่งตัวนี้เป็นเซตที่ค่อนข้างดี แต่ว่าอย่างที่บอกว่าตัวละครของเราตัวของค่า melee attack เนี่ย เราจะไม่ค่อยเยอะ ฉะนั้นตัวเนี้ยเราไปโฟกัสการทำ stat ไปที่การ boost ของประเภท damage ดีกว่า boost ประเภท damage หรือไม่ก็ไปทำ critical หรือ critical damage เยอะๆดีกว่า damage น่าจะ output ดีกว่าตัวของตัว melee ที่เราต้องไปดันเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของเขาก็ได้ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการแนะนำตัวละคร Kalina แม่สาวเอลหนองน้ำ แอล เอส เป็นตัวละครที่ผมใช้บ่อย เนื่องจากว่าเป็นตัวละครที่ค่าหลบหลีกสูง อ่า ใช้ล่อมอนได้ดี ใช้ล่อบอสได้ดี เป็นตัว tank cost สี่ ทางเลือกในการลงทีมสำหรับการเคลียร์พวก challenge ต่างๆ ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีแนะนำเลยครับ เป็นตัวละครฟรี ก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไร ไปรอติดตามชมกันได้เลยครับ